สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปูวงศ์ เลขานุการสาขาพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย จังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่องการเมืองเช่นเดิม วันนี้ประเด็นแรก เรื่อง วันนี้หลายภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องคปท.พี่น้องสปปส.พี่น้องกองทัพธรรม พี่น้องสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจ พี่น้องสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทย พี่น้องไทยภักดี พี่น้องสังคมพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย วันนี้ และพี่น้องอีกหลายภาคส่วน วันนี้ได้รวมตัวกัน ตั้งแต่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ 9:30 น.เดินทางไปสภาผู้แทนราษฎร ระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตรกว่า เพื่อไปคัดค้านร่างพระราชบัญญัติ สถานบันเทิงครบวงจรหรือที่เรียกกันว่า Entertainment Complex ซึ่งหนึ่งในนั้นมีบ่อนกาสิโนอยู่ในร่างกฎหมายฉบับนี้ด้วย เดิมทีรัฐบาลออกมาประกาศว่าร่างกฎหมายฉบับนี้จะเข้าสภา 9 เมษายน 2568 แต่ทำไมถึงเร่งรีบครับ วันนี้บรรจุเข้าวาระเร่งด่วน เลื่อนมาพิจารณาเป็นวาระแรกด้วย แต่วันนี้เพราะแรงหนุนแรงขับเคลื่อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ไปรัฐสภาวันนี้ รัฐบาลทนแรงกดดันไม่ไหว เลื่อนระเบียบวาระร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex ซึ่งมีบ่อนกาสิโนอยู่ในนั้นด้วย เลื่อนออกไปก่อน ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า การที่รัฐบาลออกมากล่าวอ้างว่า Entertainment Complex มีบ่อนกาสิโนแค่ 10% เอง นี่เป็นเรื่องกลลวง เรื่องรับลวงพรางนะครับ รายได้จริงๆคือบ่อน 90% ครับ เพราะถ้าเปิดบ่อนได้ จะมีการฟอกเงินขนาดใหญ่ เงินสีเทาๆที่อยู่ใต้ดินจะขึ้นมาบนดินทั้งหมด ประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางการฟอกเงิน ระดับโลก และสภาพสังคม จะล่มสลาย คนจะติดการพนัน เพราะเป้าหมายของนายใหญ่นั้นเริ่มต้น10 แห่ง ทั่วทุกภาคของประเทศไทย นำเรียนพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า พ่อหลวงรัชกาลที่ 5เคยมีพระราชดำรัสไว้ ว่าการพนันนั้นมันทำให้ คน หมกมุ่นอยู่กับการพนันคนไม่ทำมาหากิน ทำให้คนเสียอนาคต ตั้งแต่เยาวชน คนรุ่นใหม่ ไปจนถึงคน วัยฉกรรจ์ วัยทำงาน ไปจนถึงคนที่มีอายุ ล้วนแล้วถ้าติดการพนันนั้น สภาพชีวิตสภาพสังคมจะล่มสลาย นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่าไฟไหม้ยังเหลือที่ดิน โจรขึ้นบ้านยังเหลือ บ้านเหลือที่ดินแต่ถ้าติดการพนันหมดทุกอย่างครับ วันนี้ทุกภาคส่วนถึงออกมา ค้าน สุดลิ่มทิ่มประตูว่า ไม่เอากาสิโน ถูกกฎหมายในประเทศไทย ยังมีแนวคิด ของคนที่สนับสนุน ผมเห็นในคอมเมนต์โลกโซเชียลบอกว่า ทุกวันนี้ถึงแม้ผิดกฎหมายก็เล่นอยู่แล้ว ต้องนำเรียนแนวคิดแบบนี้นะครับว่า อย่างน้อย ผิดกฎหมาย ก็ยัง ไม่เล่นอย่างเปิดเผยและ มีคนแค่ไม่กี่หยิบมือในประเทศไทยที่แอบเล่น คนส่วนใหญ่เขาทำมาหากินคนส่วนใหญ่ที่เคารพกฎหมายบ้านเมืองนั้น ไม่มีใครไป ได้ดิบได้ดีเพราะการพนันครับแต่ถ้า นำบ่อนกาสิโน ขึ้นมาถูกกฎหมาย คนก็จะกล้าเล่นเปิดเผยมากขึ้น การพนันออนไลน์ก็จะทั่วบ้านทั่วเมือง เยาวชนเด็กนักเรียน ก็จะติดการพนันกันงอมแงมแล้วเราจะไม่สิ้นชาติเหรอครับ นี่เป็นประเด็นที่หลายภาคส่วนวันนี้ ไปร่วมกันคัดค้านที่รัฐสภา และหลายภาคส่วนได้ยื่นหนังสือคัดค้าน อย่างเช่นกลุ่มเพื่อนมหิดล ชมรมแพทย์อาวุโส อดีตสว หรือแม้แต่สว ปัจจุบันก็ออกมาแถลงข่าวชัดเจนว่า สมาชิกวุฒิสภาส่วนใหญ่ไม่เอาร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex ที่มีบ่อนกาสิโนถูกกฎหมายอยู่ในนั้น กลุ่มหมอ กลุ่มเภสัช นี่ยกตัวอย่างนะครับและอีก ศาสนิก ศาสนาอิสลามศาสนาพุทธ ทุกคนมีความเห็นตรงกันว่าการพนัน จะไม่เป็นผลดีต่อสังคมไทยการพนันจะทำลายสังคม และล่าสุดวันนี้100องค์กร ได้ยื่นเอกสารยื่นหนังสือให้ผู้นำฝ่ายค้าน เพื่อ ตรวจสอบ นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร ขาดจริยธรรมอย่างร้ายแรง ยื่นกฎหมาย Entertainment Complex เข้าสู่สภา และอีกประเด็นหนึ่งซึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญ ถ้ามีนักร้องไปร้องที่ศาลรัฐธรรมนูญ กรณีที่ ร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex ที่มีบ่อนกาสิโนอยู่ในนั้น ขัด กฎหมายยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนั่นหมายถึงขัดรัฐธรรมนูญ คณะรัฐมนตรีที่มีมติ รับรองให้ร่างกฎหมายนี้เข้าสู่สภานั้นอาจจะโดนยุบพรรค ทุกพรรคที่ลงมติ ต้องรอดูว่านักกฎหมาย นักร้องจะไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ นี่เป็นเรื่องที่ต้องติดตามต่อไป เพราะสังคม ส่วนใหญ่ไม่เอาบ่อนกาสิโนครับ ชาวภูเก็ตประกาศชัดเจน ว่าไม่เอาบ่อนกาสิโน พี่น้องนับถือศาสนาอิสลาม ก็ได้ส่งเสียง ว่า ประธานสภาผู้แทนราษฎรอาจารย์วันนอ วันมูฮัมหมัดนอมัทาซึ่งนับถือศาสนาอิสลามนั้น ทำไมถึงทำสิ่งที่ขัดหลักศาสนา ก็มีพี่น้องอิสลาม จำนวนมากส่งเสียงว่า เสียใจที่เลือกอาจารย์วันนอและ ไม่มีอาจารย์วันนออยู่ในหัวใจ อยู่ในการเลือกตั้งครั้งต่อไป นี่เป็นเรื่องที่ พี่น้องประชาชนคนไทย ส่วนใหญ่ออกมาส่งเสียง ก็ต้องติดตามดูว่าวันที่ 9 นี้จะเอาเข้าสภาอีก หรือไม่ 9 เมษายน 2568 เพราะสมัยประชุมสภาจะปิดวันที่ 11 เมษายน 2568 ถ้าไม่เอาเข้าวันที่ 9 เมษายน 2568 ก็จะปิดสมัยประชุมก่อน ก็ต้องดูว่า ประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ออกมาคัดค้านกันทั้งบ้านทั้งเมือง รัฐบาลนำโดยพรรคเพื่อไทย คุณแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นจะกล้าผลักดันร่างกฎหมายที่ในอนาคตจะบ่อนทำลายสังคม ในอนาคตจะบ่อนทำลายอนาคตของเยาวชน อนาคตของประชาชนคนไทยทุกคน ประเด็นนี้ก็ต้องติดตามและจับตากันต่อไป ประเด็นต่อมา สืบเนื่องจากเมื่อเช้านี้ในโลกโซเชียลเกือบทุกสำนัก ได้ตีแผ่เรื่องราวนำเสนอข่าวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศขึ้นภาษีประเทศไทย 36% และอีกหลายประเทศเกือบ 30 ประเทศ โดนปรับขึ้นค่าภาษีกันทั่วหน้า ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า นี่เป็นการปรับขึ้นภาษีครั้งรุนแรงที่สุดของสหรัฐในรอบ 100 ปี ยิ่งทองคำปรับตัวขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งส่อให้เห็นสภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกจะ recession หรือถดถอยอย่างหนัก อัตราเงินเฟ้อจะสูง ราคาพลังงานราคาสินค้าอุปโภคบริโภคจะเพิ่มขึ้นเป็นประวัติการณ์อัตราเงินเฟ้อจะสูงเป็นประวัติการณ์เพราะสหรัฐปรับขึ้นภาษีเกือบทุกประเทศทั่วโลกทำให้ตลาดหุ้นตกทั่วโลก นักลงทุนหันมาลงทุนในทองคำเพื่อเป็นสินทรัพย์ที่มีความมั่นคง ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า ยิ่งทองคำปรับขึ้นเท่าไหร่ ค่าเงินบาทยิ่งเสื่อมค่ามากเท่านั้น ผมยกตัวอย่างให้เห็นนะครับ ทองคำหนัก 1 บาทปี 2560 อยู่ที่บาทละ 20,000 บาท แต่ปี 2568 ทองคำหนัก 1 บาทอยู่ที่ 50,000 จะแตะ 1,000 บาทอยู่แล้ว 51,000 บาท นั่นหมายความว่าเงินบาทเสื่อมค่าอย่างรวดเร็ว ภายในไม่ถึง 10 ปี เงินบาทเสื่อมค่าอย่างมหาศาล ในอีกมุมมองใครที่ถือครองทองคำอาจจะคิดว่า นี่เป็นการ เพิ่มกำไรอย่างมหาศาลแต่ในเชิงเศรษฐศาสตร์นั้น นี่ไม่ใช่เรื่องดีครับ เพราะราคาสินค้าอุปโภคบริโภค จะปรับตัวสูงขึ้นตามราคาทองคำไปด้วยเพราะเงินเสื่อมค่า นี่เป็นปัญหา วิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของโลก ซึ่งสหรัฐอเมริกานั้น จะต้องทำให้เศรษฐกิจตกต่ำ พอเศรษฐกิจตกต่ำเงินดอลลาร์ตกต่ำการเมืองแต่ละประเทศเกิดความวุ่นวายประชาชนไม่มีค่าครองชีพเพียงพอแล้วก็จะนำไปสู่การทำสงครามล้างหนี้คือสงครามโลกครั้งที่3ผู้เชี่ยวชาญด้าน ภูมิรัฐศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญด้าน ยุทธศาสตร์สงคราม ได้ออกมาให้ความเห็นว่าไม่เกินปี 2027 จะได้เห็นชัดเจนว่าเศรษฐกิจจะถดถอยมากน้อย ขนาดไหน และบวกลบ5 ปี อาจจะเกิดสงครามใหญ่ขึ้น เพราะเริ่มมีสัญญาณส่ง มาให้ได้รับรู้ตลอดเช่นล่าสุด ทวีปยุโรปได้ออกหนังสือคู่มือให้ประชาชน เตรียมเพื่อรับวิกฤตถ้าเกิดสงครามว่าจะอยู่รอดได้อย่างไร สหรัฐขู่โจมตี สถานที่ผลิตนิวเคลียร์ของอิหร่าน อิหร่านขู่โจมตีกลับ ภาวะความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนั้น ค่อนข้างที่จะครุกรุ่น สงครามเศรษฐกิจ สงครามอาวุธ สงครามเงินตรา นี่เป็น3ปัจจัยหลักที่จะทำให้โลกเกิดความไม่แน่นอนและจะเกิดความวุ่นวายในที่สุดเพราะฉะนั้นนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย สิ่งหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะเกิดสงครามถึงแม้ว่าภาวะเศรษฐกิจจะตกต่ำสิ่งหนึ่งที่จะมีคุณค่าคือ อาหารและที่ทำกินเพราะฉะนั้น ผมย้ำเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน อย่าขายที่ ไร่อย่าขายที่นาอย่าขายที่ดินเก็บไว้ครับเพราะในอนาคตอันใกล้ ใครที่มีที่ทำกิน จะเปรียบเสมือนมีทองคำก้อนใหญ่ อยู่ในมือเพราะโลกจะขาดแคลนอาหารอย่างหนักประเทศไทยจะเป็นครัวโลกส่งออกอาหาร และในวันนั้น คนที่มีที่ทำกิน จะเสมอเหมือน มี ทรัพย์สินที่มีค่ามหาศาลอยู่ในมือวันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ